อ้าวคันนี้เรายิงได้นี่ที่สามสี่ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Wotb ซีซั่นสองนะฮะแน่นอนฮะคลิปนี้เสียงผมก็ยังแว้นๆอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> ซึ่งในวันนี้นะเราจะมาเล่นรถถังซูแปดห้านะฮะแต่ว่าคันนี้เป็น tier ห้านะฮะแล้วก็เป็นยานรถถังพิฆาตของประเทศโซเวียตฮะใครชวนมาเนี่ยแป๊บนึงดิใจเย็นอันนี้ผมก็ยังไม่ได้รับเลยนะผมตั้งใจว่าจะเป็นไลฟ์สดแทนประเด็นคือหนึ่งนะฮะถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆนะมันจะได้อีกครั้งหนึ่งนะผมพรีเมียมหนึ่งวันนะซึ่งรวมกับอันที่ผมยังไม่ได้รับก็เป็นสองวันโอเคอันที่สามนี้ห่างกันเยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะซูแปดห้านะครับผมความทนทานเขาจะอยู่ที่หกร้อยยี่สิบห้านะฮะก่อด้านหน้าสี่สิบห้าด้านข้างสี่สิบห้าด้านหลังแค่สี่สิบเท่านั้นครับผมระยะการมองเห็นของเขาจะอยู่ที่สองร้อยสิบเมตรชนิดปืนที่ติดตั้งปืนแปดสิบห้ามิลลิเมตร ดี ห้า เอส แปดสิบห้า บี เอ็ม ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เวลาบรรจุจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ วิมุมยกของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาแต่ว่ามุมกดนี่อยู่ที่ หก องศาเท่านั้นความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถอยหลังอยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วในการหมุนอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาต่อวินะฮะอ่าสำหรับ tier ห้าแล้วมันก็จะมีชุดติดตั้งเพิ่มมาอีก accessory นั่นแหละนะฮะเครื่องประดับนั่นเองนะมีตอนนี้มันมีแค่ฟักทองแล้วก็เอ่อค้างคาวนะฮะส่วนลายพรางก็ผมไม่ได้ใช้นะซึ่งผมมีฟรีอยู่นะเออผมเก็บไว้ใช้ tier สิบนั่นแหละส่วนยุทธปัจจัยก็ผมใช้ตามนี้แหละส่วนยุทธภัณฑ์ก็โซเวียตก็ยังกินนมอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเพิ่มเติมคือเราสามารถใช้ได้สองช่องช่องที่สามนี้จะปลดตอน tier หกนั่นไงฮะส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยนะฮะซึ่งขนาดก็อยู่ที่แปดสิบห้ามิลนะส่วนอุปกรณ์ก็ผมใช้ตามนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะฮะแม่เกมแรกนี่ก็ซัด tier หกมาเลยนะปะโถเอ้ยเอ้ยเรามีจุดเล่นอยู่ตรงนี้ฮะเนินนี้เลยฮะสำหรับยานพิฆาตที่มีป้อมปืนแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะแต่ว่าไปแล้วมีคนหนึ่งที่เขาชวนผมมาเล่นนะขอเล่นด้วยแต่ว่าผมก็รับไปแล้วนะแต่บอกเขาว่าผมจะถ่าย tier ห้านะออกจากตี้ไปเฉยเลยผมก็งงอยู่เหมือนกันเขาไม่มี tier ห้าเล่นเหรอหรือว่าอะไรยังไงฮะ <laughs> มาเล่นด้วยกันได้แต่ว่าผมก็จะบอกว่าเฮ้ยผมถ่ายคลิปอยู่นะแล้วก็ผมจะเล่นรถถังคันนี้นะ tier นี้ก็ถ้ามีก็มาเล่นด้วยกันได้ครับผมก็ไม่ว่ากัน อาจจะว่าเฮ้ยนายมาบังทำไมเนี่ยเพื่อนรู้สึกว่าเขาอยู่ด้านซ้ายกันเยอะเพื่อนเราโดนลุม เฮ้ย ช่วยเพื่อน ทันไหมวะเนี่ย ไม่ไม่ทันว่ะเขาลงไปก่อนเฮ้ยตรงนี้ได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 ้ อะ ปะโถเอ้ยเขาเบรกกระทันหันฮะเหมือนรู้เหมือนเป็นงานเลยหายไปแล้วชิบหายนั่นไงมาแล้ว โอ้โถโถเอ้ยเอ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นอือหือนี่ไง เรามองไม่เห็นเขาฮะเออเอ้ย เอ้ยผมบล็อกได้เหรอเอาไงดีวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยผมบล็อกได้ไงเนี่ย เออเอ้ยผมอยากจะเอาคันนี้ไอ้คันนี้ก็มา มาเล็งผมแล้วเออ ไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออใจเย็นใจเย็นเราเล็งนานละสี่วิเออ สองร้อย damage นะ เอ้ย ยิงเราได้ไงเนี่ยอะไรนี่เพื่อน เฮ้ย มาเอ้ยอุ้ย โถ่เอ้ยถ้าไม่ติดว่าเล็งนานนะเอ้าเพื่อนเราหายไปสอง คันนี้ได้แน่นอนเออ คันนี้ต่อเฮ้ยเฮ้ยโอเคไอ้คันนี้มันจะเอาผมฮะ อ้าวบล็อกได้ป่ะโอเค เฮ้ย เควี เรียบร้อย อย่างนั้นแหละเออจัดไปฮะร้อยแปดสิบสามนะฮะเฮ้ยมันจะลุมมันจะลุมเพื่อนเราอ้าวคันนี้เรายิงได้นี่ที่สามสี่ อย่างนั้นแหละ อะไรเนี่ยเอ้ยอ้าวคันนี้เราได้ปะ เขาน่าจะเร่งเร่งเครื่องหนีหรือเปล่าไม่น่ารอดฮะเออไม่น่ารอดโดนลุมสักขนาดนี้ เฮ้ยได้เนี่ยได้อยู่ได้อยู่เออสวยงามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาคันนี้ก่อนเพื่อนสองเราเล็งนานแล้วเราต้องรอก่อน หนึ่งศูนย์จัดไป เออลุมเลยเพื่อนเฮ้ย เค วี มาเหมือนกันฮะ เค วี มาเขาน่าจะยิงเราไม่ได้ เออ จัดไป โจมตีดิเพื่อนเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมเดี๋ยวพัก รู้แล้วเออไป reload มาเพื่อนเราไม่ชาร์จกันเหรอฮะ เอ้ยไม่ตาย เควี เอ้ยเอ้ยบล็อกได้โอเค โคตร lucky เลยฮะมาแน่นอนฮะทางนี้ชัวร์ ชัดเจน บึ้มเออมันเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะหรือเปล่าแถวบ้านผมมันฝนตกนะวันนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม